นี่คือข้อความจากขยะพลาสติก ห้าร้อย ล้านใบทั่วโลก อายุการใช้งานของถุงพลาสติกเฉลี่ยเพียง สิบสอง นาที แต่ใช้เวลาย่อยสลายนับร้อยปี
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู มาใหม่เหรอ
อืม
แถวนี้มันอยู่ยาก ไม่แน่จริงมึงอยู่ไม่ได้ รุ่นพี่เขาฝากมา
พี่ไหน
นั่นน่ะ พี่ลามิเนต ปลิวมาจากออสเตรเลีย ติดอยู่มาหลายวันละ
Why Thailand is so hot โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมากเด้
นั่นน่ะ ไอ้พี กดมาแต่ไม่ได้ใช้ พอจะมีสักสองร้อยไหม ที่ร้องไห้อยู่อะ ไอ้ปื๊ด เกือบจะได้ลงถังอยู่แล้ว ดันทะลึ่งทะลุถุงออกมาก่อน
เราผิดอะไร ทำไมมนุษย์ถึงทำกับเราแบบนี้
นายน่ะ ไม่ผิดหรอก มนุษย์น่ะ เวลาอะไรหมดประโยชน์ก็จะทิ้งไป แต่ดันทิ้งไม่เป็นที่ ก็เลยมาตกที่พวกเราที่ต้องโดนคนรังเกียจ พวกเราน่ะ อยู่เฉยๆก็เหมือนเป็นภาระสังคม ไม่ว่าจะที่ไหน บนบกก็สร้างมลพิษส่งกลิ่นเหม็น ดินก็เสียหาย เผาไปก็เป็นมลพิษทางอากาศ ลงทะเลก็เป็นภาระให้พวกสัตว์น้ำ รู้ไหม พลาสติกชิ้นแรกของโลกถูกคิดค้นมาเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่ต้องใช้เวลาย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปี นั่นแปลว่าจนถึงตอนนี้ขยะชิ้นแรกของโลกก็ยังไม่ย่อยสลาย เราก็ไม่ได้อยากจะเกิดมาเป็นแบบนี้นะ อยากจะมีส่วนช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น แค่เราไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ ทำได้แค่หวังให้สักวันหนึ่ง มนุษย์จะมาช่วยเรา
ก็ตอนนี้ก็อยากให้พัฒนามากกว่าเนี้ยครับเพราะว่าที่ตั้งแต่มาอยู่แถวนี้ก็ยังเห็นตามคลองยังมีขยะทิ้งอยู่แล้วน้ำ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 ในคลองก็ยังมีเน่าเสียอยู่ครับก็เลยอยากจะให้ช่วยรณรงค์เรื่องนี้มากกว่านี้อีกสักหน่อยครับ
เราเดินไปที่ไหนเราก็เจอขยะเลยหรือว่าขยะมันน้อยตามความคิดของเรา
ก็ตามความคิดถ้าเทียบกับที่อื่นตรงนี้ก็ ก็ยังมีอยู่นะแต่ไม่เท่าที่อื่นไม่เท่าที่อื่นที่อื่นที่เคยเจอมาก็จะมีมากกว่านี้แต่ก็ถือว่ายังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับยังยังยังเอ่อทำให้น้ำแถวนี้ยังเสียอยู่ครับ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ เป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกาย แต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ยมนุษย์เราอยู่ตรงนี้ มนุษย์ มนุษย์ เฮ้ย ไอ้ยาลังกา
ฉันมีชีวิตจิตใจทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง มีทุกข์มีสุขผิดหวัง ไม่ต่างอะไรกับคนอื่น ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน ฉันสู้ฉันทนดิ้นรน ไม่ขอใครกิน